โชเซ่ มูรินโญ่ได้ออกโรงวิจารณ์ลุค ชอว์กองหลังทีมชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสมัยที่เขายังเป็นกุนซืออยู่ที่นั่นนะครับโดยตั้งคำถามถึงความมุ่งมั่นและความฟิตของแข้งรายนี้หลังจากได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมกับเอเวอร์ตันเมื่อเดือนเมษายนปี 2017 มูรินโญ่กล่าวว่าฟูลแบ็กรายนี้ใช้แต่ร่างกายตัวเองโดยไม่ใช้สมองของเขากุนซือชาวโปรตุเกสกล่าวว่าเขาอยู่ตรงหน้าผมและผมตัดสินใจแทนเขาทุกอย่างชอยังคงอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแต่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันขณะที่มูรินโญ่นั้นโดนไล่ออกในเดือนธันวาคมปี 2018 หลังพาทีมออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลนั้นเอริค เทน ฮากอดีตกุนซือแมนยูไนเต็ดตัดสินใจ drop เจดอน ซานโชออกจากทีมในเกมที่ลงเล่นกับอาร์เซนอลเมื่อเดือนกันยายนปี 2023 เพราะเขาเชื่อว่าปีกชาวอังกฤษรายนี้นั้นยังไม่ถึงระดับที่กำหนดในการฝึกซ้อมขณะที่ซานโชตอบโต้ด้วยการออกมาบอกว่าเขาเป็นแพะรับบาปมาอย่างยาวนานและหลังจากนั้นนะครับก็กลายเป็นข้อพิพาทกันทั้งสองฝ่ายไม่มีฝั่งไหนยอมรับผิดและขอโทษจนสุดท้ายซานโชก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเขาแบบยืมตัวหลังจากนั้นเทนฮากก็ได้มีโอกาสพูดคุยอย่างเปิดใจกับซานโชเมื่อเขากลับมาฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นแต่สุดท้ายเขาก็ย้ายไปเล่นให้กับเชลซีด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อซัมเมอร์ 2024 ที่ผ่านมาและอีกไม่นานนะครับเมื่อเดือนตุลาคมเทนฮากก็ถูกแมนยูไนเต็ดไล่ออก